ดีจ้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมารีวิว ชุดอีเวนต์ของเกม Audition Thailand เนาะ ชุดอีเวนต์ในเดือนมีนา วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ก็คือมันจะแจกเป็นกางเกงเนาะ ตัวนี้เขาจะเป็นรีวิวตัวผู้ชาย นี่เป็นกางเกงแบบลายสก๊อตสีเขียว หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ส่วน แล้วก็เขาจะมารีวิวอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวหญิงเนาะ ในส่วนของตัวหญิงเนี่ย ก็จะเป็นกระโปรงและสก๊อตสีเขียว น่ารักมาก นี่ให้เพื่อนๆดูเลย น่ารักไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะ แต่ถ้าว่ายังไงเขาขอจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ